ว้าว ทุกคนค่ะ นี่คือที่คาดผม colorful นะคะ เหมาะสำหรับเด็กๆนะคะ หรือผู้ที่ชื่นชอบงานแฮนด์เมดที่มีสีสันสดใสนะคะ อันดับแรกนะ เราก็จะต้องมีที่คาดผมธรรมดาธรรมดาแบบนี้นะคะ ไม่ต้องใหญ่เกินไปนะ และก็นี่เลยค่ะ ที่มัดผมนะคะ เป็นผ้านะคะ ยืดนะคะ ห่วงเล็กแบบนี้นะคะ ทุกคนคะ ค่ะ ให้หยิบนะคะ ที่มัดผมนะคะ มาคล้องกับที่คาดผม ดึงออกมาแบบนี้นะคะ จะได้ห่วงลักษณะแบบนี้ ทำสลับสีนะคะ ตามใจชอบเลยนะคะ ทำไปให้สุดเลยนะคะ ทุกคนคะ แค่เริ่มต้นสีสันสดใสก็มาแล้วนะคะ ทำง่ายๆนะคะ เด็กๆก็สามารถทำได้นะคะ ทุกคนคะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะ ที่เราสามารถทำร่วมกับเด็กๆได้นะคะ เด็กจะได้ภูมิใจและใส่ที่คาดผมฝีมือของตัวเองนะคะ ทุกคนคะ นี่เลยค่ะ เอี้ยงก็จะสลับสีตามใจชอบนะคะ ทุกคนค่ะ ถ้าจะให้สวยนะคะ อันสุดท้ายนะคะ สีก็จะต้องเหมือนกันนะคะ ครูเอี้ยงเลือกเป็นสีชมพูนะคะ เห็นไหมคะว่าทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาก็จะเป็นสีชมพูนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาถักนะคะ ให้จับห่วงที่ 1 ขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงห่วงที่ 2 ขึ้นมานะคะ นี่เลยค่ะ เราก็จะได้แทนที่กันแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นก็ใช้วิธีเดิมนะ ทำไปจนสุดเลยนะคะ ทุกคนค่ะ ง่ายไหมคะ ไม่ยากนะคะ แล้วก็ไม่งงนะคะ ทุกคนค่ะ ดึงขึ้นแบบนี้นะคะ ไปจับเอาเส้นข้างหน้านะคะ ลอดขึ้นมาดึงขึ้นแบบนี้นะคะ ก็ทำไปจนสุดเลยนะคะ ทุกคนค่ะ ง่ายมากๆเลยนะคะ ทุกคนค่ะ การที่เราตกแต่งที่คาดผมด้วยห่วงผ้ายืดมัดผมแบบนี้ก็จะดี เพราะว่าเวลาเราใส่ที่คาดผมจะได้ไม่เจ็บศีรษะนะคะ นี่เลยค่ะทุกคนค่ะ เราก็ใช้เทคนิคนี้ทำไปจนสุดเลยนะคะ โอเค พอใกล้จะถึงอันสุดท้ายนะคะ ทุกคนค่ะ เห็นไหมคะ เราก็จะเหลือแค่ห่วงเดียวนะคะ จบด้วยเราก็ยืดนะคะ แล้วมาคล้องแบบนี้ แค่นี้เองนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ เดี๋ยวครูเอี้ยงจะลองใส่ดูนะคะ ว่าเป็นอย่างไรนะคะ ทุกคนค่ะ โอเคค่ะ อันดับแรกนะคะ เวลาใส่ไม่เจ็บหนังศีรษะเลยนะคะ แล้วก็ดูสดใส colorful มากๆเลยค่ะทุกคนค่ะ ถ้าเด็กๆใส่ก็จะต้องน่ารักแน่ๆเลยค่ะ เห็นไหมคะว่าลายที่เป็นลายถักจะอยู่ด้านข้างนะ ถ้าเราอยากจะให้ลายไปอยู่ตรงกลาง เราก็สามารถเลื่อนปรับขยับได้นะคะ ทุกคนค่ะ แบบนี้นะคะ ง่ายๆเลยค่ะ โอ้โฮ ง่ายสุดๆเลยค่ะ ถ้าชอบนะคะ ลองทำดูได้นะคะ โอเคค่ะ อย่าลืมนะ ฝากกดไลค์ กดติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากครูเอี้ยง ณ ท่าตอน ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย